ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและก็เข้าที่สู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับแล้วก็ก็ไปแล้วนะครับผมสับเกม Minecraft เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำและในวันนี้เรามากันใน Minecraft สังเวียนไยบะกันใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับผม อ่าก็แต่ที่รู้ๆก็คือคู่ต่อสู้ในวันนี้ที่จะมาปะทะกันเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับผมอ่าเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีดีกรีถึงระดับเป็นเสาหลักเลยนะเว้ยเออเป็นเสาหลักทั้งคู่นะครับผมนะอ่ะจริงๆศึกนี้มันเกิดจากความอยากรู้ของผมเองเฮ้ยถ้าเกิดว่าทั้งสองตัวนี้มาปะทะกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะอ่ะพูดขนาดนี้ก็คงจะรู้แล้วแหละนะครับผมนะว่านี่ก็คือการปะทะกันระหว่างเสาหลักวาลีกิยูและเสาหลักแมลงชิโนบุนั่นเอง อ่าโอเคนะทั้งสองตัวนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วรวมถึงหลายๆคนก็คงจะรู้กติกาของสังเวียนไยบะกันดีอยู่แล้วนะครับนะอ่ะเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะว่าในสังเวียนแห่งนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย โอเคครับผมเรามาเริ่มกันในราวที่หนึ่งเลยดีกว่าเดี๋ยวสำหรับรอบที่หนึ่งนี้นะครับก็คือผมจะให้น้องทั้งสองฝั่งมาปะทะกับ monster ในเกมซึ่งในครั้งนี้นั่นก็คือ Wither Skeleton นั่นเอง ดี ก็พูดถึง Wither Skeleton นะครับผมเอาจริงก็คือผมคิดว่ามันก็จะเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วที่จะสู้กับไอ้พวกนี้ได้นะครับก็เลยจัดให้สิบตัวเลยนะสิบตัวเน้นๆนะครับนะที่เรามาดูกันดีกว่าว่าสิบตัวขนาดนี้แล้วเนี่ยกิยูจะยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับนะโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ที่เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วนะครับผมนะยังไงกิยูกิยูวิ่งมาแล้วตอนนี้กิยูวิ่งมาแล้วก็โอ้โหเข้ากันนะโอเคมาใส่นัวไปสองตัวตอนนี้ใส่นัวไปสองตัวยังไงยังไงโอเคค่อยๆค่อยๆกันนะอ่าก็มาตอนนี้โอ้ฟันทีฟันทีตายเลยนะครับผมนั้นแล้วก็เฮ้ยจะหมดแล้วอีกสองตัวสองตัวท้ายยังไงยังไงติดเอากิยูติดอ่ะโอเคติดติดแล้วไงยังไงเออเออยังยังได้อยู่เออโอ้โหใช้คนที่สิบเอ็ดแล้วก็ โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะแม่กิยูสามารถเอาชนะไปได้นะครับแล้วก็เอาจริงๆมันก็ต้องชนะอยู่แล้วแหละนะแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะชนะเร็วหรือช้าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ใช้เวลาสักพักเลยนะอาจจะเพราะว่ามันมีสิบตัวด้วยแหละนะครับแล้วก็เออกิยูเขาช้าๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเออแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับนะก็ก็นี่แหละกิยูนะครับโอเคผมเรามาทางฝั่งของชิโนบุกันต่อเลยดีกว่านี่โอ้โหน่ารักมากนะครับนะก็เหมือนเดิมนะครับนะเอามาสู้กับ Wither Skeleton สิบตัวนะครับวัดกันไปเลยนะครับดูซิว่าเอ๊ะระหว่างกิยูกับชิโนบุเนี่ยใครจะสามารถกำจัด Wither Skeleton ได้ดีกว่ากันนะครับนะมาถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เจ้าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าผมไป ไปกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วอุ้ยโดนลุมไปแล้วอุ้ยแต่กิบุเออชิบุพุ่งมานะพุ่งอ้อมมาแล้วไงชิบุอุ้ยโดนตีโดนตีรถแต่แต่โอ้โหก็ยังก็ยังก็ยังขึ้นฟ้าแล้วไงตัวท้ายโอ้โห ว้าวว้าวเรียบร้อยนะครับเราตบครบเรียบร้อยนะฮะก็อุ้ยแต่ก็เจ็บอยู่นะเออก็เจ็บอยู่นะครับแต่เมื่อกี้กิยูก็เจ็บไหมเมื่อกี้ก็เจ็บอยู่นิดนึงนะฮะแต่ว่าเฮ้ยชิโนบุเจ็บมากแต่ต้องเข้าใจนะครับนะว่าชิโนบุคือดาบแกก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะก็คือต้องใช้พิษถูกไหมเฮ้ยแต่ขนาดไม่แรงนี่ก็พุ่งทีพวก monster ปกติก็ตายนะเว้ยเออก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแหละชิโนบุนะมันก็คงพอจะสู้ได้แหละมั้งอืมประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเรามาต่อกันในราวที่สองเลยดีกว่า กติการาวที่สองนี้นะครับผมนั่นก็คือผมจะให้น้องทั้งสองฝั่งมาปะทะกับ monster ใน mod หรือครั้งนี้ก็คืออสูรนั่นเอง นี่โอ้โหดูอสูรสิบตัวนะครับเราจะดูรู้สึกว่ากิยูจะเจองานหยาบหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอสูรติดไฟครับผมนะซึ่งอสูรติดไฟแน่นอนว่าโอ้โหดูเลือดต่างชั้นก็เยอะนะเออเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่ากิยูของเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะอสูรพวกนี้ทั้งสิบตัวได้หรือไม่นะฮะโอเคผมถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วแล้วก็เจ้าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่ามั้งไป ไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วมีอสูรเดินเข้ามาได้ไงกิวโอเคประมาณแล้วครับนะเอาออกมาแล้วโอ้โหโอ้โหโดนลุมโดนลุมแต่กระบวนได้สิบทีเดียวตายครับนะตายแล้วไงยังไงเหลืออีกนิดนึงอยู่ฝั่งนู้นโอเคค่อยๆเดินเข้าไปก่อนนะยังไม่ได้สู้กับตัวไฟนะโอเคค่อยๆตบก่อนโอเคตอนนี้ไฟมาแล้วโอ้โหระเบิดพลังอ่าแล้วแบบตอนนี้ระเบิดพลังไปแล้วนะฮะยังไงยังไงฟันฟันฟันเอ้าตายยัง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 เจ็บเจ็บแต่ยังไม่ตายนะโอ้โหกิยูก็เจ็บเหมือนกันนะเจ็บเหมือนกันโอ้โหติดไฟติดไฟไฟมันลุกไฟลุกยังไงยังไงโอเคครับนะจบแล้วหมดยังหมดแล้ว โอ้โหสุดยอดนะครับเมื่อกี้ยูของเราดู โคตรเท่ เออรู้สึกว่าพัฒนาเขาจะแบบว่ามีการอ่า reskin นิดนึงด้วยมั้งเออดูแบบดูคมขึ้นนะครับนะดูดีนะดูดีมากสุดยอดมากกิยูแหมนายนี่ไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆเลยโอเคผมเรามาต่อทางฝั่งของน้องชิโนบุเลยดีกว่าอ่าเมื่อกี้เนี่ยกิยูทำได้ดีมากนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคผมว่าก็ได้พอๆกันแหละนะครับนะดีพอกันแต่ว่าเฮ้ยชิโนบุโชคดีนะครับนะไม่เจอตัวอสูรไฟแต่ไม่เป็นไรนะครับนะสิบตัวนี้ก็ค่อนข้างโหดแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าอสูรสิบตัวเนี่ยชิโนบุจะสามารถกำจัดลงได้หมดหรือไม่นะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปดูกันเลย โอเคจากนี้มาแล้วก็นะเปิดมาแล้วไงตอนนี้พุ่งใส่ก่อนเลยโอ้ยอสูรติดพิษครับนะไม่ตายนะดาบเดี๋ยวไม่ตายนะครับแต่ว่าติดพิษก่อนนะอ่าโอเคได้ไงพุ่งมาทางนี้โอเคค่อยๆมาทีละตัวแบบมามาเก่งไม่โกโกมาเยอะแล้วจิบุเก่งไม่โกโกมาเยอะแล้วไงโดนลุมโดนลุมอ้าวโดนลุมอย่างนี้อ่ะค่อยๆครับนะมีการชาร์จแล้วก็พุ่งโอ้โหพุ่งทีตายครับนะเฮ้ยโอ้โห พุ่งปั๊บไปปั๊บมาตายครับผม พี่เจเคก็ไม่ได้กากเลยนะครับนะเสียดายว่าตีดาบเดียวไม่ตายนี่ดีนะเออแบบว่าอาจจะต้องอาศัยพิษนะก็แน่นอนนะก็แบบดาบของชิโนบุก็ดูจากทรงก็น่าจะรู้เลยนะเขาไม่สามารถตัดคออสูรได้ถูกปะจะใช้พิษในการกำจัดอสูรซะมากกว่านะครับผมนะก็จะเป็นประมาณแบบนั้นนะครับผม โอเคครับผมนะ เรามาต่อในราวที่สามเลยดีกว่าในสำหรับกติการาวที่สามนี้นะครับผมนั่นคือผมจะให้น้องทั้งสองฝั่งมาปะทะกับ monster ระดับพิเศษนั่นเองแน่นอนครับนะกิยูของเราเนี่ยดีกรีก็เป็นถึงเสาหลักใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวที่จะมาปะทะด้วยก็ต้องโหดหน่อยครับผมนะผมที่จะจับน้องกิยูมาปะทะกับอสูรข้างแรมที่หนึ่งเอ็นมูครับผม นี่โอ้โห เอาครับผมนะสมน้ำสมเนื้อนะครับนะก็คือว่ามันมีเหตุผลนะมันมีเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงอยากจะจับมาเจอกับน้องเอ็นมูนะเพราะว่าคือผมจะรู้ไงว่าถ้าเกิดว่าในศึกรถไฟอ่ะคนที่จะปะทะกับเอ็นมูกลายเป็นกิยูอ่ะเออจะสามารถเอาชนะเอ็นมูได้ไหมแต่จริงผมว่าก็น่าจะได้แหละนะครับผมแต่ก็อ่ะแต่ไม่แน่ไงเอ็นมูอาจจะแบบว่าเอาชนะกิยูได้ก็ได้นะครับผมนะเออใครจะไปรู้นะอ่ะโอเคนะถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าผมไป ไปกันเลย โอเคจังหวะนี้มาแล้วกิยูโผล่ปลาที่สิบอีกแล้วโอ้โหชอบใช้ปลาที่สิบจังเลยกิยูนะโอเคพุ่งไปเอาพุ่งไปก็แบบนี้มีการใช้สลับไปใช้ปลาอื่นบ้างนะแต่ก็ยังตีอยู่ตีอยู่อุ้ยจะตีแรงมากแล้วมาตัวนี้ โอ้โอ้โหมีกันโอเคนะโอ้โหเปลี่ยนเป็นรถไฟแล้วนะอ่าว่าเปลี่ยนรถไฟแล้วโอเคใช้กระบวนที่สิบเอ็ดกันนะกิยูใช้กระบวนที่สิบเอ็ดแต่ก็โดนตีเรื่อยๆเหมือนกันอาจจะเข้าไปชิดแต่ก็โดนตีออกมานะแต่รถไฟรถไฟยังไงรถไฟรถไฟอยู่ขอบกิยูเข้าไปชิดไม่ค่อยได้ครับนะเข้าไปชิดไม่ค่อยได้นะโอเคแต่ไม่เป็นไรค่อยๆดูรู้สึกจะโดน border บี โดน border ไปจากนี่เห็นว่ากิยูจะประชิดแต่ประชิดไม่ได้โอเคพอได้อยู่ได้อยู่โอ้โห สุดท้ายก็ได้ครับผมแม่ก็ไม่ได้ยากนะกิยูบอกไม่ได้ยากนะครับดูดิโอ้โหเลือดยังเหลือเยอะอยู่เลยนะเออยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ถือว่าดีนะครับแต่เอ็มมูก็ไม่ได้กากเลยนะอสูรข้างแรมที่หนึ่งเนี่ยก็ ถือว่ากิยูทำได้สุดยอดมากครับผมนะแม่ จะเก๊กหล่อไปไหนนะคนอะไรจะหล่อขนาดนั้นโอเคครับผมมาต่อทางฝั่งของน้องชิโนบุเลยดีกว่าเมื่อกี้กิยูเนี่ยก็โหดไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นชิโนบุเนี่ยจะน้อยหน้าได้อย่างไรล่ะผมจึงจะจับน้องชิโนบุมาปะทะกับอสูรข้างแหลมที่ห้าลุยครับผม นี่ก็ถามว่าทำไมต้องเป็นน้องลุยนะครับแต่เมื่อกี้ก็คือ what if หนึ่งแล้วใช่ไหมว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ากิยูไปปะทะกับเอ็นมูจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมก็จะรู้เหมือนกันนะครับผมนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคนที่ตัดคอลุยอ่ะไม่ใช่กิยูแต่กลายเป็นชิโนบุล่ะเออชิโนบุจะไหวหรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าแน่นอนนะใครดูในอนิเมะมาก็จะรู้ดีอยู่แล้วนะครับผมนะว่าว่าคนที่ตัดคอลุยในเรื่องนี้ก็คือกิยูอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมมาโอเคเพื่อการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคจากนี้มาอุ้ยลุยยิงมาก่อนเลยนะโอ้โหมีการยิงทักทายแต่ชิโนบุก็พุ่งชาร์จไม่แพ้กันเลยนะพุ่งชาร์จเร็วมากเลยไงไงโอ้ยลุยจะไปชาร์จตีโอ้ยกิยู เฮ้ย จบแล้ว เฮ้ยหกก็ได้คิดนะเนี่ยเอาจริงว่าโหดมากครับผม โอ้โหถึงแม้ว่าจะโดน damage แต่ว่าต้องเข้าใจนะว่าเลือดเขาน้อยกว่ากิยูด้วยแหละนะครับโอ้โหแต่เมื่อกี้มันพุ่งฟุบฟุบมากต่อให้ลุยยิงลุยก็ยิงไม่โดนนะอย่างงี้สิชิบุแม่สุดยอดจริงเลยชิบุนะสุดยอดสุดยอดสุดยอดมากครับ โอเคครับผมนะและแล้วแล้วก็เดินทางมาจนถึงราวสุดท้ายราวที่สี่นั่นเองครับผม อ่าจะสับกติกาเราที่สี่นี้นะครับผมนั่นคือผมจะให้น้องทั้งสองฝั่งมาปะทะกันตรงกลางใส่หนวกกันไปตรงๆเลยครับผมในรอบนี้แหละเราจะรู้กันแล้วนะครับผมนะว่าใครจะชนะในสังเวียนครั้งนี้ไปนะครับนะซึ่งก็ต้องขอบอกกันเลยนะที่บอกกันนะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเสาหลักที่ดีกีพอๆกันเลยนะครับผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าวันนี้จะผลออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะว่าในสังเวียนแห่งนี้อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นั่นเองครับผมนะอ่ะโอเคผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมระหว่างกิยูกับชิโนบุใครจะเป็นผู้ชนะกันไปถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วแล้วกิยูชิโนบุโอ้ไม่ออกประตูก็แต่กระโดดมาเลยโอเคไม่ออกประตูแต่กระโดดมาเลยยังไงตอนนี้กิยูกิยูจะฟันแต่ไม่เข้าโอ้ยกิยูชิโนบุมาหาถึงที่ครับนะชิโนบุมาหาถึงที่ยังไงยังไงกิยูเอากิยูเอาไม่คิดจะมาสู้กันตรงกลางหน่อยเหรออ่าโอเคกิยูโอ้โหกิยูยืนนิ่งนะครับเพราะนั้นบอกว่าขอรับอย่างเดียวแล้วกันให้ชิโนบุโจมตีชิโนบุโจมตีแต่แต่แต่มาสู้กันตรงกลางดีกว่านะฮะโอเคตอนนี้มาแล้วชิโนบุโอ้โหชิโนบุบินชิโนบุบินเอ้ยโอเคเอาตอนนี้ชิโนบุเลือดเลยสามเจ็ดได้กิยูทำไมกิยูเลือดเยอะจังอ่ะโอ้โหเกก็โดนพิษนะครับนะกิยูโดนพิษไปแต่ว่าแต่ว่าชิโนบุก็ชิโนบุก็โอ้โหชิโนบุก็นัวชิโนบุก็โอ้ เฮ้ย จบแล้ว นะครับผมเฮ้ยโหดมากนี่คือแบบว่ามาสู้กันข้างนอกเลยนะครับผมกัดกันได้ดีจริงๆคู่นี้ผมชอบมากนะครับตั้งแต่ไอ้เขาลุยแล้วนะเออเออดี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 โอเคก็วันนั้นก็สรุปแล้วนะครับผมนะกิยูก็ชนะไปนะคือมันก็ต้องเข้าใจว่ามีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้กิยูมันชนะนะครับก็คือเลือดเยอะด้วยนะส่วนชิโนบุเนี่ยก็ตีปกติก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนะครับแต่พิษก็ทำให้กิยูไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็เลยแบบว่าอาจจะแพ้ไปแต่ก็เฮ้ยก็โหยนะเออทำ damage เยอะอยู่นะครับก็ไม่ได้แย่นะถือว่าดีดีทั้งคู่เลยนะครับ โอเคนะครับนั่นก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสับสังเวียนเยบาใน part นี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับผม อ่าซึ่งบอกเลยว่าก็เป็นคู่ที่มีน้องๆหลายๆคนขอมาเหมือนกันนะครับนะซึ่งครั้งนี้ก็มาจัดให้แล้วนะอันนี้คือผมก็อยากรู้เนี่ยว่าเอ้ยถ้ากิยูกับชิโนบุมาปะทะกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับนะผลก็ออกมาตามนี้นะอย่างที่บอกนะว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับนะก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะถ้าเกิดว่าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย